สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีครับแม่แป้งครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันเนาะค่ะกับแม่แป้งค่ะ
ครับ
ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากที่ห่างหายไปโดนเนาะค่ะ
ครับ
แต่ก่อน ที่ไปตามคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นฝันเลขเข่าของเพิ่นเนาะค่ะบาวทองพูน
ครับ
เลขเข่าของคุณแม่คุณแม่เป็นผู้ที่แม่นเลขค่ะ แล้วก็ห่างมาโดนเพราะว่าคุณแม่เพิ่นบ่ฝันเลยค่ะ
ครับ
มาตามยามใดเพิ่นก็บ่ได้ตัวเลขให้เนาะค่ะ แล้วงวดนี้มาตามคุณแม่อีกครั้งค่ะ คุณแม่เพิ่นว่า หลานน้อยเนาะค่ะ
ร้านหน่อยบอกเลข
บอกเลขเพิ่นว่าค่ะหลานน้อยนี่บ่เคยบอกจักเทื่อเพิ่นว่าแต่ว่ามาบอกค่ะ เรื่องราวเป็นแนวใดคะคุณแม่เว้าสู่ฟังแหน่ค่ะ
จ้า มื้อนั้นก็ขายของอยู่นี่ล่ะในร้านนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็หลิ้นไปหลิ้นมาเพิ่นก็บอกว่า แม่ซื้ออันเลขให้หนูแหน่
อืม
68เพิ่นว่า
68
ค่ะเพิ่นเขียนให้นะ
เพิ่นเขียนให้เลยบ่คะ
แม่นค่ะ
อันแม่ซื้อเลขให้หนูแหน่เพิ่นว่า เป็นหลานน้อยบ่
แม่นเรียนอยู่ป.2นี่ล่ะเพิ่นก็บ่เคยบอกจักเทื่อดอกค่ะ
เรียน อยู่ป.2หรือว่า2 ปี
บ่ค่ะเรียนอยู่ป.2ก็8ขวบแต่ว่าบ่เคย
อ๋อ8 ขวบ
บ่เคยเว้า
เว้าดอก
บ่เคยเว้าเรื่องเลขจักเที่ย
บ่เคยเว้าบ่เคยบอกจักเทื่อ
บ่
อืม
บ่ค่ะ
แต่ว่าเป็นจั่งใดคือได้มาบอก
จักหลิ้นไปหลิ้นมาอยากได้ของหลิ้น
อืมก็เลยบอกเลข
เล่นไปเล่นมาอยากได้ของเล่น
ได้อันอิหยังรถบังคับเพิ่นว่า
อืม อืม
อื ม
แม่ก็เลยว่าโอ๊ยบ่มีเงินแล้วคันบ่ถูกได้โชคได้ลาภแม่ว่าจั่งซี้บอก
อ
อืม
ื
แม่ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกแม่ซื้อหวยก็บ่ถูกแม่ก็ว่าจั่งซี้เนาะบ่ฝันแม่
ม
อืม
ก็ว่าจั่งซี้หนูฝันเพิ่นว่าหนู
ค่ะ
อืม
นั่นเขียนให้แม่ก็ได้เพิ่นว่าฝันว่ามันเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันนั่นนะ
โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ฝันว่าเขาเขียนให้เพิ่นว่า 68
โอ
อืม
เขาเขียนจั่งใดเพิ่นก็เลยมาเขียนให้แม่68
้ โอ้เพิ่นว่าหนูฝัน
บ่ แม่น
หนูฝันว่าเขาเขียนให้เพิ่นว่าบ่
แม่น
เพิ่นก็เลยมาเขียนให้แม่แป้ง
ค่ะ
68บ่คะ
แม่นค่ะ68เพิ่นว่าเพิ่นก็เขียน68ให้
ค่ะ บ้านนี้คุณแม่เฮ็ดจั่งใดคะตอนนั้น
แม่ก็ว่าแม่สิไปซื้อลอตเตอรี่ให้แต่ว่าไปหามันบ่มี
หลานเขียนให้ อ
อืมบ่มีเนาะครับเนาะ
ืม แม่สิไปซื้อลอตเตอรี่ให้แต่ว่าไปหามันบ่มีอันนี้เป็นหลานน้อยบ่คะ
<laughs> แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อืม
หลานชายค่ะ
หลานชายเนาะค่ะอยากได้ของเล่นเพิ่นว่าค่ะ
คันได้นั่นคันได้แม่สัญญาได้ว่าคันออกนั่นแม่ต้องซื้อให้หนู
อ
อืมครับ
แม่ก็เลยว่าแม่จะซื้อให้คันออก
ืม
อืมครับ
อืมแม่ต้องสัญญาได้ว่าถ้าออกนี่แม่ต้องซื้อให้หนู
บ่เคยบอกจักเทื่อ
แต่เกิดมาบ่เคยเป็นแนวนี้จักเทื่อ
บ่ค่ะเพิ่นอยากได้ของหลิ้นเพิ่นว่า
อืม เพิ่นมาเล่นอยู่ร้านค้านำบ่คะ
แม่นมื้อวันอันนี้วันอันเสาร์นั่นน่ะค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ
อืมวันเสาร์ที่ผ่านมา
มาเล่นอยู่ร้านค้ากับ
แต่ว่าค่ำแล้วล่ะเพิ่นเว้า
อืม
จนว่าเก็บร้านเก็บหยังแล้วล่ะ
เก็บร้านแล้วค่ำแล้ว
สิกลับบ้านแล้วเพิ่นอยากได้
บัดสิกลับบ้าน
แม่นค่ะ
จั่งใดจั่งค่อยเว้าขึ้นแม่นบ่
อยากได้ของหลิ้นอยากได้รถบังคับเพิ่นว่าจั่งซี้โอ๊ย
อืม
อืม
แม่ว่า อันแม่บ่มีอันแล้วคันแม่ถูกรางวัลแม่สิซื้อให้อยู่แม่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
อืมครับ
อื
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า
มค่ะ
เพิ่นว่าฝันหนูนี่ล่ะฝันว่ามี
อืม
อันคนมาบอกผู้เฒ่าเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นว่าผู้เฒ่าบ่มาบอกเพิ่น
แม่นผู้เฒ่าบอกให้หนู อันไปบอกแม่เพิ่นว่าจั่งซี้ 68เพิ่นเว้านะ
อืม
ผู้เฒ่าบอกให้หนูไปบอกแม่
ให้แม่ซื้อเอา68เพิ่นว่า
ให้แม่ซื้อเอา68ห่วย
แต่ว่าเพิ่นก็มาเขียนให้แม่ก็68ว่าเพิ่นสิบ่รู้เรื่อง
อืม เพิ่นก็มาเขียนให้แม่68เพิ่นเว้าละเอียดกว่านี้บ่คะ เพิ่นความฝันเพิ่นเพิ่นเว้าจั่งใดแหน่
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะเพิ่นว่าผู้เฒ่ามาบอกเพิ่น
อืมเด็ก เด็กน้อยเนาะครับเนาะอัน
มันก็เว้าไปเนาะมันก็เขียนให้
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยเพิ่นก็อาจสิ บ่บอกรายละเอียดบ่ชัดเจนปานใดเนาะครับเนาะเพิ่นก็บอกแค่ตัวเลขเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แป้งค่ะ
ครับ
ที่หลานน้อยเพิ่นฝันเนาะค่ะหลานน้อยเพิ่นก็มาบอกยายเนาะค่ะ บอกยายเขียนเลขให้ยายว่า มีผู้เฒ่ามาบอกเลข เด็กน้อยบอกเลขหลานเพิ่นค่ะ68เนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็มาบอกยาย แล้วคุณยายก็มาเว้าความฝันของหลานน้อยสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่แป้งเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 นี้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่แป้งหลายๆ ค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่แป้งครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แป้งค่ะ แม่แป้งนี่ เพิ่นก็ได้แนวทางเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน เป็นความฝันของหลานน้อยเพิ่นเนาะค่ะหลานน้อยเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่า มาเขียนเลขให้มาบอกเลขเนาะค่ะเลขโตผู้เฒ่ามาบอกในความฝันของหลานน้อยก็คือ68ค่ะ68เนาะค่ะหลานน้อยบอกมาค่ะ แต่ว่าสาวหนิงกลับให้86เนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของแม่แป้งค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่แป้งเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะ กลับนำค่ะ กันไว้เนาะค่ะ อย่าลืมว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกัน8กับ3เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่แป้งเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 นี้เนาะค่ะ ค่ะก็ขอฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ท่านผู้ชมที่เขามา รับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยค่ะ ฝาก ติดตามเนาะค่ะ ติดตามได้ช่องทาง YouTube ค่ะ กดเข้า YouTube เนาะค่ะ แล้วก็กดพิมพ์เนาะค่ะ พิมพ์คำว่าสาวหนิงพารวยเนาะค่ะ แล้วกดติดตามค่ะท่านผู้ชม ติดตามให้กำลังใจเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงได้หาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>